เรามาเริ่มต้นกันที่ควันหลงการแถลงสรุปคดีสรุปสำนวนของคดีคุณแตงโมภัทรธิดากันก่อนที่ถึงแม้เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจจะหอบเอาหลักฐานห้าลังพาผู้ต้องหาหกคนมีการเปิดหลักฐานทำเป็นคลิปเอาแบบผลชันสูตรศพออกมาชี้แจงแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะตอบทุกข้อสงสัยของสังคมได้นะครับแต่กลายเป็นว่าหลายคนก็ยังคงคาใจกับการแถลงครั้งนี้ว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่แม้แต่หมอพรทิพย์เองก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าคุณแตงโมตกที่ท้ายเรือ ขณะที่นายอัจฉริยะเองบอกว่านี่เป็นการแหกตาคนทั้งประเทศมีคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นตำรวจยศพลตำรวจตรีชักใยอยู่สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาแล้วเตรียมจะเปิดหลักฐานเด็ดในวันเสาร์นี้ สามสิบ เมษายนครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาไลฟ์สดเมื่อวานนี้ผ่านทาง YouTube โคนันเมืองไทยนะครับใช้เวลาไลฟ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับประเด็นสำคัญที่นายอัจฉริยะย้ำก็คือพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหูเบาไปไปเชื่อลูกน้องคนสนิทยศพลตำรวจตรีอักษรย่อตอเต่ามีการปั้นหลักฐานเท็จเกิดขึ้น นายอัจฉริยะยังเปิดข้อมูลและหลักฐานในการหักล้างข้อมูลของตำรวจด้วยนะครับเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนครับว่าหลักฐานที่ตำรวจเอามาแถลงข่าวเมื่อวานนี้พยายามเอาภาพที่ไม่ชัดมาแหกตาคนทั้งประเทศ ส่วนประเด็นเรื่องของบาดแผลและการตกเรือ นายอัจฉริยะไม่เชื่อว่าเกิดจากใบพัดเรือโดยจะนำหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนในวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ไปฟังเสียงครับ
มันไม่สามารถที่จะเข้าได้กับใบพัดเรือ เอาละ ไอ้รอยก้างปลาเนี่ยมันยังพออนุมานได้ว่า มันจะเกิดจากรอยใบพัดเรือได้นะครับพออนุมานได้ถ้ามองด้วยสายตานะครับมันพออนุมานได้แต่ถ้าเราไปดูบาดแผลของของคนที่ถูกใบพัดเรือจริงๆของต่างประเทศที่เรามีนะครับที่เราจะไปมอบให้พนักงานสอบสวนวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยใบพัดเรือเนี่ยแผลมันจะไม่ปิดสนิทแผลมันจะเปิดอ้านะครับมันจะเปิดอ้าตามรัศมีวงรอบของใบพัดเรือผมเป็นวิศวกรโยธามาสามสิบปีผมรู้อยู่แล้วทางด้านวิศวกรรม และการที่น้องแตงโมเนี่ยตกกาบเรือด้านซ้ายเนี่ยเรือมันจะเดินไปหน้าเพราะว่าความเร็วเรือมันออกไปหน้าแล้วน้องแตงโมเนี่ยตกปุ๊บเนี่ยเรือเนี่ยจะต้องไปไปพุ่งออกไปไม่มีทางดูดเข้า
นายอัจฉริยะบอกว่าถ้าจะแถลงแบบนี้แถลงได้ตั้งแต่ สิบห้า วันแรกแล้วตำรวจพูดว่าแตงโมมีคนทำให้ตายด้วยความประมาทเป็นเทคนิคการพูดแต่ตนเนี่ยเชื่อว่ามีคนทำให้แตงโมตายที่อาจจะส่อฆาตกรรมอำพรางมากกว่า ขณะที่คุณหญิงแพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาและอดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์บอกว่ายังคาใจเรื่องบาดแผลก้างปลาที่เคยย้ำมาแล้วหลายครั้งว่าเชื่อมโยงไปถึงจุดตกเรือ จากการพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์เคยตกเรือ สองถึงสาม คนและวิศวกรจะได้คำตอบไปในทิศทางเดียวกันว่าคุณแตงโมไม่น่าจะตกจากท้ายเรือ ดังนั้นบาดแผลก้างปลาลักษณะนี้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถโกหกได้ และจะบอกไปถึงทิศทางการวิ่งของเรือรวมถึงจุดที่คุณแตงโมตกเรือได้ด้วย ส่วนบาดแผลใหญ่ที่ต้นขาหมอพรทิพย์ไม่ขอให้ความเห็นนะครับเนื่องจากวิเคราะห์ยากและตัวเองไม่ได้เป็นคนผ่าชันสูตร คุณหมอยังบอกว่าที่โพสต์หลังตำรวจแถลงคดีของแตงโมเพราะต้องการจะสื่อถึงกระบวนการยุติธรรมว่าเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ที่ต้องเริ่มจากต้นทางคือการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจต้องครบถ้วนถ้าเกิดพยานหลักฐานที่ได้มามีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปสำนวนส่งอัยการอัยการก็จะได้รับรายงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพนักงานอัยการอาจจะเอาสำนวนกลับไปให้ตำรวจสอบเพิ่มหรือว่าให้ไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของอัยการคือคุณหมอพยายามอธิบายนะครับว่าจิ๊กซอว์บางตัวเนี่ยบางทีมันลงล็อกได้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นตัวที่ถูกนะครับภาพใหญ่มันอาจจะผิดก็ได้ ไม่เชื่อตำรวจว่าคุณแตงโมตกที่ท้ายเรืออย่างที่มีการสรุปสำนวน ขณะที่แฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมยังติดเทรนด์ Twitter ประเทศไทยครับมีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดว่าแท้ที่จริงแล้วคดีนี้เป็นอุบัติเหตุเกิดจากความประมาทหรือเป็นการฆาตกรรมหลายคนไม่เชื่อในสิ่งที่ตำรวจแถลงเมื่อวานนี้เช่นกัน เช่นเดียวกับใน Instagram ของนางเอกสาวคุณแตงโมภัทรธิดาที่เหล่าแฟนคลับแฟนละครรวมถึงชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอีกครั้งอย่างล้นหลามเลยนะครับมีทั้งคนที่ฝากความคิดถึงมีการพูดถึงเรื่องความยุติธรรมบางคนก็หวังว่ากฎแห่งกรรมนี่แหละจะยุติธรรมเสมอ ขณะที่คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมที่ไม่ค่อยจะออกมาเคลื่อนไหวในคดีนี้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story อย่างเผ็ดร้อนครับในเชิงไม่เชื่อว่ากรณีนี้เป็นอุบัติเหตุ นอกจากนี้มีรายงานว่าทนายเดชาแจ้งจับคุณแต๊งพงศกรแล้วก็คุณศรีสุวรรณจันยาด้วยนะครับกรณีที่โพสต์ Facebook ว่าทนายขยะมีหลากหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือนี่เป็นเสียงสะท้อนของสังคมที่เกิดขึ้นหลังจากการแถลงของตำรวจซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เริ่มต้นคดีแล้วว่าบางอย่างมันดูลักลั่นมันดูหลวมๆหลายครั้งบอกให้ตรวจตำรวจบอกว่าไม่จำเป็นหลายครั้งตำรวจบอกว่าไม่สามารถทำได้ นี่เป็นอีกครั้งหรือไม่ที่มันสะท้อนถึงความไม่เชื่อใจการทำงานของตำรวจไทย